สวีดัสสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง czkgamer กันนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Arena Breakout ทุกคนเป็นเกมใน พี ซี นะครับผมบอกกันว่า raid นี้ครับใครไม่ดูนี่คือพลาดหนักมากๆครับเพราะปกติแล้วช่องผมเนี่ยครับหรือว่าผมไลฟ์ทุกๆคืนเนี่ยบอกเลยครับ ตาหนึ่งจบออกเนี่ยไม่เคยได้ถึงล้านหรอกครับถ้าไม่ใช่ของแดงทุกคนแต่บอกเลยครับ raid นี้คลิปนี้ฟลุกมากๆครับได้ไปถึงสองล้านเก้าทุกคน แน่สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนนะครับก็คือก่อนที่ผมจะเล่นครับจะมีแมตช์หนึ่งของของวันนะทุกคนก่อนนอนเนี่ยเราต้องจัดเต็ม จัดชุดหนักชุดหนาเพื่อจะลง Armory ครับผมแต่บังเอิญครับผมลืมเปลี่ยนด่านทุกคนก็เลยได้ชุดหนักชุดเต็มมาลงด่านฟาร์มครับสงสัยใช่ไหมว่าเราจะเล่นยังไงนั่นแหละครับเพราะด่าน Armory เนี่ยคือมันสั้นมากๆทุกคนแต่ด่านฟาร์มเนี่ยบอกเลยครับมันยาวมากมันกว้างพื้นที่มันเยอะมากและเกียร์ที่เราเอามาเนี่ยหนักโคตรๆครับทุกคนและก่อนที่จะไปดูคลิปเต็มนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูว่าผมเนี่ยจะได้สองล้านเก้ายังไงไปรอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ายากถือว่าตายยาก
เอ้ ยพี่ขอโทษ
อย่างฮา
ไม่มัน
เกมบั๊กได้ไหมแล้วออกเด้งออกหน้าจอได้ไหม โอ้ว่ะ
โอ้โห
แล้วดูแล้วแล้วมันเป็นหมวกหูดับด้วยบอกเลย ฝากฟังเสียงเท้าด้วยนะ
อุ้ยโอ้โหพี่
ดี
พี่พี่อาร์มวิ่งผ่านของม่วงอยู่พื้นนะพี่
อ้าว
สองหมื่น
ได้เลย
<laughs>
ลองประตูแดงตุ้ย
อุ้ย จานดาวเทียมอีกแล้ว
เอาแค่เทียมมีคนได้จาวเทียมว่ะ บอกเลยครับผมผมดันใส่หมวกที่เป็นแบบว่าลดความสามารถการได้ยินลงทุกคนแล้วก็เจ้ากามเวนครับน้องเฟดดี้ทุกคนปกติน้องที่น้องได้จานดาวเทียมเนี่ยทุกๆ raid เนี่ย ง่ายๆครับเราไม่เคยได้ออกเลยครับถือว่าเป็นลางครับลางร้ายสำหรับเริ่มต้นของ raid นี้ครับทุกคน
ไปอยู่ไกลๆเพื่อนหมดแหละตอนเนี้ย
เอ้ยระเบิด ไม่ได้ปามาเหรอ
มีนะมีนะ อ้าวเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยมีตัวร้องว่า มีมีได้ยินเสียงร้องป่ะพี่เบิร์ด
ไม่ได้ยิน
ซ้ายมีนะวิลล่า
เบิร์ดไม่ได้ยินอะไรเลยตอนเนี้ย
ได้ยินเสียง
ไม่ไม่ได้ยินเหมือนกันเหรอ
เออเบิร์ดหูดับใส่หมูหูดับ
ต่อยลูกนะ
เสียวหลังมากเลยอะ
ไปมันวิ่งเบิร์ดออกให้
ไป
ขวาให้
ระวังขวา
ไม่มี เพราะมัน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 วิ่งเข้าไอ้นี่เลยเหรอ ระวังในบ้านไอ้หอคอยนะ คือหูไม่ดีไม่ดีเลยเบิร์ดหูดับหมดเลยว่ะ
มีบอท
แม่งเด้อ
เนี่ยพี่ในนี้อาจจะมีหมวกเปลี่ยนแบบว่าเอาหมวกเก่าพี่ใส่กระเป๋าก่อน
โหหน้าเอามาไหมหน้ากากเนี่ย
วิลล่าวิลล่า
พร้อมชนอ่ะตอนเนี้ยมันเหมือนแบบรถถังเลยอ่ะ
อืม
หรือหรือจะวิ่งใส่วิลล่าเลยเหรอเอาปะล่ะ
วิ่งเลยวิ่งเราเราวิ่งนู่นเลยเราวิ่งขวาเลยว่าขวายาวเลยไปไอ้นี่เลยคอกม้าเลย
ไปปาร์ตี้หน้าเอาใช่ไหมพี่
เออไปเอาตี้หน้าเลยว่ะตี้หลังช่างมัน
ถ้าเจอก็เจอหน้าโอเค ได้ปะ
โอ้โหหูอื้อหมด เวรกรรมจริงทุกคนครับ raid นี้เราเกิดไกลนิดนึงครับผมเลยต้องใช้พละกำลังทั้งหมดวิ่งไปครับให้ไปถึงคอกม้าครับแล้วก็ไปถึงทางออกโดยสวัสดิภาพทุกคน
พี่อะ กูยังเหนื่อยอะไม่ได้เอาไอ้ stamina มาด้วย
กูเจ็บนะ
แล้วตี้หน้ามันไปไหนวะ เข้าโมเตลเหรอ
พี่หน้าเราด้วย
ที่มันเคลียร์โรงงานอยู่บอก
แล้วที่เรามันไม่เข้าไอ้คอกมาเฮ้ย
เฮ้ยผมโดนซ้าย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 
ซ้ายมาซ้ายมา คุยอ้อมขวาไป
มันพี่อะพี่โอ้ย แดง
เอกไปดีไปพะเลือกก่อน
สไนด์ด้วย
ทางไหนเลยวิ่งขวาไปไม่เอาดีกว่าไม่เอาไป
กำลังไปพี่กำลังไป
รอรอไปดีก่อน
แล้วเดี๋ยวเราผมขอเก็บ stamina วิ่งทีเดียว
เออ ที่เน็ตเน็ตพิษให้
ไปเลยพี่ไปเลย
เดี๋ยววิ่งมา ไป
อุ๊ยเฮ้ย
ไหนวะ
หินเดิมปะ
อยู่ข้างหน้าต้องหินอยู่ข้างหน้าต้องหิน
หินเดิมปะ
หิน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 มีระเบิดปะ
หินในหินหน้านู้นเหรออุ้ย
เฮ้ย
หินที่เราดักอะพี่
อืม
ลองลองไปนึง
ไม่ไม่หินในในกำแพงพี่หินในกำแพง
มีมี
หัวแล้วเมื่อกี้หินหินในกำแพงอะกำแพงทิศสามสองสองสามศูนย์นะพี่เห็นปะที่มันโดดลงในโรงงานได้อะ
แพงไหน
ใช้ปืนอะไรนะแขนดำเลย
ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยไอไอระเบิด
ผมป้าผมป้า
เอาไว้ผมจะได้ตาม
อ๋อหินนู้นเหรอไปดิ
หินหน้าเราเนี่ยพี่แต่มันเป็นตรงกำแพงอะ
มา ตามตามตามผมนะตามผม
เฮ้ยมันเคาะอยู่
ตาย
รถปลา
มีอีกตัวมีตัวกดมีตัวกด
อุ้ยผมตาย
โอ้เฮียไม่เห็นวะ
ไม่เห็นว่าพี่ตัวกด
ตกกำแพงตัวนึงอ่ะ
มันระเบิดมา
แล้วกูหลวงฮะ ต้องวิ่งนะ
มีเหลืออีกสองอะพี่ผมผมว่าไปซ้ายดีกว่าพี่มุมนี้โคตรเสียเปรียบเลย
ระเบิดมีระเบิดมีเฮ้ยมันมันเข้าเข้าขวาเข้าขวาแล้ว
พี่ตุ้ยของดีปะ
ยิงให้ตายก่อนนะเล่นก่อน
ขวากำแพงตัวหนึ่ง เดินปลาไป
ไม่เห็นตัวเลยว่ะ
งั้นถ้าออกออกงั้นออกซ้ายออกซ้ายมาปะ เดี๋ยวของตุ้ยดิ
ของพี่ตุ้ยอะดิพี่
เออไปไปงั้น ชนมา
เออเล่นไปก่อน
งั้นชนมันชนมันชนมัน
ไม่เห็นตัวพี่มันอยู่อยู่ข้างในตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงกำแพงตัวหนึ่งอะเมื่อกี้
ข้างข้างนอกตายแล้วนะ
แต่แต่มันต้องดันมาทาง
จังหวะไฟครั้งนี้ครับเราก็ได้เสียพลทหารตุ้ยไปหนึ่งคนทุกคนจังหวะนี้ก็ถึงว่าแต่ตุ้ยก็ทำดีทุกคนเขาสามารถได้เทรดกับศัตรูไปหนึ่งตัวเท่ากับว่าตอนนี้ เราน่าจะเหลือสามต่อสามทุกคนแต่ด้วยความที่ถ้าพวกผมวิ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นการเปิดจุดโล่งมากครับผมผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย เฟดดี้อาร์มเองวิ่งอ้อมเลยเดี๋ยวพี่อ่ะดักตรงนี้ให้อย่างน้อยยังไงอ่ะพี่ตายอ่ะเองก็จะรอดเว้ย ก็ถือว่าผมดักในพุ่มผมพยายามนั่งนิ่งสุดครับทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้ได้ยินเสียงจากพุ่มครับอย่างน้อยมันมาเนี่ยผมจะได้ลูดสกาผมเนี่ยอันแรงฤทธิ์ของผมเนี่ยหมดแม็กอย่างน้อยต้องมีตายคนหนึ่งเหรอวะ ใช่ไหมครับทุกคน
ติดประเด็นคือไม่เห็นตัวเลยอะ
อืม
อะไรวะเสียงอะไรวะ
มันปลาอยู่ปลาอยู่
แม่งเอ้ยทีหลังก็
มันปลาอยู่มันปลาอยู่
มันต้องมีตัวห้อยหลังไว้
แป๊บนึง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 ตรงนี้ก่อนพี่ ตายตัวแล้ว เก็บศพไงวะ มันปลาเบอร์ไหนพี่ใครปลาเฟรดดี้ปลาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ตรงหินเดิมพวกมัน
เฟดดี้อย่าวิ่งเฟดดี้
ใครปลาควัน
สองสองตัวสองตัวพี่เห็นแล้วอยู่ข้างหน้าน่ะ
มาร์คมาร์คทีมันอยู่ไหน
ตรงตรงปะเอ้ยเห็นแล้ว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 
มันจะได้ไปจากชิด
รอรอรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันวิ่งกลับมาเจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงไหนที่เดิมเหรอ
โอ้โหตายว่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ พี่เบิร์ดดันมาได้ปะ
ในควันเหรอ
อยู่หินอยู่หินหินที่เราดักหินที่เราดัก
ตายตายตาย
หินหินที่เราดักพี่เบิร์ด
ตายตาย
มีอีกเหรอ
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวพี่หินที่เราดัก
เบิร์ดเบิร์ดยิงเบิร์ดยิงตายแล้วยิงไม่ตายแล้วผมก็ตายแล้วเนี่ย
หินที่เราเคยดักพี่ ยัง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 ตรงผมตรงผมหน้าผม หน้าผมพี่เบิร์ด
ไหน
ตาย
ตาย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 
สวย
สวยเฮ้ยพี่เก็บ thermo มัน
เอ้ยเฉยคนลุกสู้เลยสัตว์เพื่อท่าใส่
เดี๋ยววะเทอร์โม
เหี้ย
มึงแล้ว
ดีนะเหลือระเบิดลูกนึง
โอ้ บอกเลยครับไฟนี้ครับคุ้มจริงๆครับเจอเจ้าตัว thermo ครับทุกคนนะครับแล้วก็ยังจะใช้ครับ เอส เจ สิบหก อีกถึงว่าแล้วมันแปลกๆครับอยู่ดีปาระเบิดควันตัวเองก็อยู่ในควันนะคนเอ๊ะทำไมอยู่ในควันวะแล้วผมก็แบบอยู่ดีวิ่งเข้าไปทื่อๆครับโดนยิงขาดีไม่ตายทุกคน thermo ได้เปรียบมากว่าอยู่ในควันเนี่ยครับพอมันใช้กล้อง thermo มันจะเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวๆทุกคนผมบอกว่าเขาน่าจะตกใจผมครับเพราะผมมาสองด้านเลยไม่คิดว่าจะมาสองด้านแล้วผมก็เฟนดี้อ่ะก็ยังเจออีกตัวทุกคนบอกเลยครับ raid นี้อิ่มมากๆครับ thermo ก็ล้านกว่าทุกคนตัว เอส เจ ก็อีก สามแสนกว่าทุกคนบอกเลยครับอิ่มสุดๆ
ไอ้เหี้ยผมสั่นหมดเลยพี่ ผมจะสั่นไม่ได้เลย
เองเหลือปืนให้ให้ไอ้ไอ้นี่ด้วยนะ
ถอดถอดเก็บเสียงเบิร์ด
อืมปืนไม่เอา
ทิ้งเพนอะ ไม่เอาปืนเหรอ
ถือได้ก็บอกหนึ่งอะพี่
ปืนไม่เอาปืนช่างมันเถอะเอาของเองท่านตุ้ย หูยาใหญ่พระเจ้า เดี๋ยวขอเย็บก่อน
เฮ้ย
มันเย็บได้อะ
เบิร์ดเย็บขาดำมาดิ ศพตุ้ยตรงนี้ดีกว่า ตุ้ยปืนอะไรอ่ะโหยิงเกาะแม่งแตกหมดเลยอ่ะ
เอ็ม โฟร์
ไอ้เบิร์ดจะเอาทิ้งนี่ยังไงวะ
ยังไง
หมวกก็สี่
โโม่
เออ
โม่
นี่ก็แสนหนึ่ง ใส่ไม่ได้อีก
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวไปช่วย
เจ็ดหมื่น
เจอคนนี่คือผมบวกใครไม่ได้แล้วพี่กระสุนหมดเลยอะ
เออเออเออไม่เป็นไร โอ้ เอ็ดดีว่ะคนจีนด้วย คือมันอยู่ในควันเลยอ่ะแม่งอยู่ในควันเลยอ่ะ
ตอนพี่เบิร์ดบอกตายอีกตัว ผมเกือบวิ่งไปอันนี้อะไม่อีกตัวไอ้ตรงหินที่หน้าผมโผล่มาผมแบบ ใจนี่คือไม่อยู่แล้ว
ป่ะป่ะเดี๋ยวเก็บปืนตัวได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กูจะเก็บไปยังไงวะ
ควรจัด แค่ปืนพอแล้วเปิด
เดี๋ยวกำลังกำลังเคลียร์นี่อยู่เนี่ย
อาหารกินได้ไป
เดี๋ยววะ
โอ้โห โอ้ย
เก็บไม่ถูกว่ะ กระเป๋าตู้ใหญ่เบิร์ดเหรอวะใหญ่กว่า
ก็พอนะสามสิบช่องเล็กกว่านะ
สามสอง
ยาว
เฮ้ยของทองเลยเหรอตุ้ยเนี่ย
ใช่ไง แต่เก้าอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าให้
ยังไม่ได้กำเนิดเลย
เดี๋ยวเอาปืนเก็บไป
ไปขายไปขาย
ได้อยู่
ผมไม่ถือ
ถึกดีแม่งใส่เพจใหญ่
ก็เลยพี่ เก็บอะไรให้พี่อาร์ไม่ได้เลย
เกาะมันสองแสนกว่า เย็ด สองล้านเก้า